โบราณกับแบบใหม่ครับแบบใหม่เป็นดอกไม้แบบ ก็จะเดิน ก็จะ
Missing someone.
นั่งนั่งถือ
Love with all your
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ
นั่งกินอะไรที่มันสบายๆแต่เจอราคาแคสอยู่แล้วแต่ว่าให้มันเป็นร้านให้มันดีหน่อยอะ
วันนี้พี่ปอนะคะก็จะมา สอน ทุกคนใส่ภาพในแอป YT Studio นะคะ เป็น EP ที่
เอาทำไมจอดอะ
4 เนาะ โอเคค่ะ
เลย
เลยทางเข้าเหรอ
ใช่ใช่เป็นทางลัด
ก็ จะบอกว่า อันนี้เป็น EP ที่ 4 เนาะ EP ที่ 5 กับ 6 นะคะ ก็จะเป็น แอปMobisec กับแอป B62 ซึ่งพี่ยังไม่ได้สอนเนาะ ซึ่งเดี๋ยวดูกันนะว่า EP 6 กับ EP 5 เนี่ยพี่จะเอาวันไหนก่อน อย่างเช่น B62 กับ Mobz นะคะ
นี่เหรอ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยนะคะ
เออตังค์เฮียหมดเลยเนี่ย
การแรกนะคะให้น้องๆพิมพ์คำว่า YT Studio นะคะ ที่จริงมันอ่านว่า YouTube Studio นะคะแต่
ถ้าไม่ไหวจริงๆอ่ะบางแสนคือละ 300-400 มีนอนแล้วเช้าค่อยออกได้เลย
ชื่อย่อของมันคือ YT Studio เนาะ พี่ก็เลยบอกว่า YT Studio นะคะ ซึ่งพี่ก็กำลังอัปโหลดสอนแอป Line Camera EP 3 อยู่เนาะ ซึ่งพี่ก็ได้ทำการบอกไปแล้วเนาะว่า
ตรงมาทางไหน ตรงนี้เหรอ
16.30 พี่จะทำการลงคลิป แล้วก็ให้น้องๆรอ
เออมันก็ซิกแซกดีเนาะ
ติดตามเนาะ
ใช่เปล่านี่มันตรงนี้ไม่เหรอ
ส่วนคลิป EP 4 เนี่ย พี่ลง 5 โมงนะ
ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่เหรอ
ก็ต้องล
เออตรงนี้โอ้
งก่อน
ทางเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนะ นี่มันหมุนไม่ทันแป๊บนึง
ต้อง
อ๋อนี่ตรงนี้
ลงไปก่อนเนาะ
เอาตรงไหนแน่
นี่นี่นี่ครับทางนี้นี่มันหมุนไม่ทัน
โอเคค่ะ
เพราะเมื่อกี้แม่เห็นทางตรงแต่มันบอกว่าตรงนี้นะ
เดี๋ยวไปเริ่ม บอกกันเลยนะคะ เข้ามาที่แบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเกิดอย่างเช่นเราก็เลื่อนหาคลิปเลยนะคะ อย่างเช่น
บางทีหมุนไม่ทันพ่อต้องดูทางด้วยมัน
พี่ต้องการเอาคลิปนี้นะคะ
ใจเย็น
แล้วกดไปที่คลิปนี้เนาะ
คนไม่เคยมา
เราก็รู้ไม่เคยมา
กดไปเลย
ขับมันเกรง
เนาะอย่างเช่นเราต้องการเปลี่ยนภาพนะเราก็กดที่ตัวดินสอ
คือแบบไอ้นั่นอะ
คลิปนี้จะมี EP ที่ไม่ยาวนะ
อะไรยีราฟอะ
เพราะว่ามันสอนวิธีขั้นตอนการสอนง่ายมาก
คือแบบรู้เลยลูกไม่ไหวขนาดอะไรมันต้องแข็งเลยอะ
แล้วก็กดตรงนี้นะคะกดเขียนไปเลย
แข็งข้อมือเพื่อให้เขารูดได้อะ
เห็นไหมก็จะมีรูปภาพนะคะถ้าเกิดเราต้องการรูปภาพกดที่ภาพขยายย่อที่กำหนดเองนะคะตรงนี้
ไม่ใช่ว่าเขารู้นะแต่พฤติกรรมของเขาเวลาเขากินใบไม้เขาก็จะรูด
นี่สายนี้ใช่ปะ
เนี่ยค่ะประมาณนี้เนาะอย่างเช่นพี่เอาภาพนี้นะคะ
อืมเห็นไหม ป้ายอะบางแสนมันเขียนอันเนี้ย
ภาพนี้
โอเค
มันไม่รู้ตันหรือเปล่าเนี่ยพ่อเห็นป่ะ อันนี้ไปพัทยา
เห็นไหมอย่างเช่นเราใส่ใช่ไหมทุกคน เราก็สามารถขยายได้อย่างเช่นเราต้องการ
เขียนตรงไปทางเนี้ย
ตรงนี้นะคะแล้วกดเลือกเนาะแล้วกดบันทึกเนาะแต่ว่านี้
เออเนเริ่มเลยแล้วออกหาดแล้วแป๊บเดียวเห็นป่ะ โอ้ยรับสุดๆเลยเนี่ย
พี่ไม่ต้องการเนาะ เราก็ทิ้งไปเลย
รับไปเรื่อย
ถ้าเป็นกลางคืนนี่ไม่เอานะ
นะแล้วกด
โอเคก็ไม่กล้า
นะคะพี่ต้องการอันนี้นะคะที่เขาเลือกให้แล้วนะคะ
เดี๋ยว
แล้วกดเลือกนะคะ
กลางคืนนี่ไม่เอาที่หนุนต้องคนพื้นที่อย่างนั้นอะ
กดบันทึก
ถ้าทางกับดัก
หัว
หนึ่ง
ก็จะประมาณนี้เนาะ กด บันทึก ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ก็จะบอกว่าวิธีก็มีแค่เพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิด เราต้องการรู้ว่าเขาคอมเมนต์อะไรผมบ้างโดยที่ไม่ต้องเข้าไปใน YouTube เข้าที่ YT Studio เลือกให้สุดนะ ล่าสุดนะคะเห็นไหมทุกคนคลิปเนี้ยมีคนถามพี่มาค่ะว่าใช้แอปอะไรเหรอซึ่งพี่
ไหนไปหา
ยัง
ก็ได้บอกไปแล้วพี่ก็ติดตามเขาแล้วเขาก็ติดตามพี่ด้วย
มันตอนนี้มันอยู่นอกความวน
อ้าว
ติด พี่อะ
มันเหมือนมันให้วนมาเลี้ยวเมื่อกี้แน่เลยว่ะใช่ไหม
นี่เดี๋ยวไปแล้ว
ใช่ไหมที่ว่าเราไม่เข้ามาใช่ไหม
อยากกดติดตามเขานะคะ
ใช่
เออเหมือน
น่าจะนะ
แล้วเขาพี่กดติดตามเขาก่อนแล้วเขาก็กดติดตามพี่
ไม่ก็เมื่อกี้ที่บอกว่าพ่อไม่เข้าทางนี้แน่เลย
หลังเนาะ
ที่ไม่วน
ทีหลังเนาะแล้วเขาก็ถามว่าใช้แอปอะไรเหรอพี่ก็บอกแอปใช้แอป KineMaster เนาะแล้วก็นี้นะคะ
ให้ไปวนแล้วหมุนเข้ามาตรงนี้ใหม่ก็ยังดีเนาะ ก็ไม่ไกลมาก
เสียเวลาประมาณ2-3 นาที
มี คน
อ้าวเดี๋ยวทางนี้ไม่ใช่เหรอ
นี่มานะคะคอมเมนต์ในคลิปรีวิวสลามนะว่า
ทางนี้หรือทางข้างบน เนี่ยนะ
เนี่ย
คนนี้ค่ะ ขอเป็น iPhone แล้วกันเนาะเพราะว่า
มอเตอร์ทางนี้มันเข้ามอเตอร์เวย์
พี่อ่านคำหน้าไม่เป็นขออ่านเป็น FMY
ไม่น่าเชื่อเนอะเวลาครึ่งชั่วโมงก็เป็น
iPhone เนาะซึ่งเขาเนี่ยก็ถามว่าเพลงอะไร
หลายนาทีเหมือนกันเนาะหลายกิโลเหมือนกันเนาะ
ขอว้าวเพลงนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าชอบมากเลยค่ะก็ขอบคุณจริงๆนะคะถ้าเกิดเราต้องการดูเพิ่มเราก็กดตรงดูเพิ่มเนาะ
มีเนียนี่จ่าย
เห็นไหมทุกคนคือมีคน
นี่เราย้อนกลับไปเหรอ
คอมเมนต์มานะ
มันจะมาวนเข้าบางแสน มีทางวน
ไกลไหม
เดี๋ยวเรากดหัวใจให้เขา
ไม่ใช่หน้า ก็จะตัดเข้า
อันนี้ใครไม่รู้จ้า
กินเบียร์สักกี่ขวด ขวดสองขวด
แต่จะไกล
นี่ค่ะคอมเมนต์ก็
มาไงเบียร์เต็มที่แล้วเนี่ยแถมก็ให้คนอื่นอีกสี่ป๋อง
เจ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  เนี่ยทุกคน คือขอบคุณที่คอมเมนต์มานะ เนาะซึ่งขอบคุณคนนี้มากเลยนะคะ ไม่เป็นเหมือนกันคือขอบคุณมากนะคลิปวิดีโออะไรประมาณนี้เนาะ ก็อะไรประมา นี้นะจ๊ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายทุกคน
กูเซ็นตอนนี่ก็